ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเนื้อหมูโอ้แมนครับฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีเช้าวันอังคารที่สิบสองกันยายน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 ผุนแล้วมีเอ็กโคด้วยนี่ครับนั่นหลังจากเราได้รับภารกิจนี้ครับนะหาของไปขายแล้วนำไปซื้อของมาแก้ครับผม นี่ครับหลังจากใส่เบ็ดเบิ่มขึ้นนะครับนะก็เลยมาเยี่ยมมายามบ่ได้ถ่ายบ่ได้ถ่ายตอนบรรยากาศตอนไปยามเบ็ดให้เบิ่งนะครับเนาะนี่ครับผลงานจะได้ประมาณนี้ครับนี่แหละปลานี่นี่ครับไม่โลกสวยนะครับไม่โลกสวยนะครับเนาะแต่ผมจะได้แฟนสวยครับ <laughs> อันนี้คือแม่ปลาลูกคอกครับนี่ แล้วผมก็ได้ลูกมันมาด้วยครับโอ้ยหาอยู่หากินนะครับไม่โลกสวยนะครับเนาะนี่ครับเนาะ อืมจังหนึ่งผมก็ได้แม่มันมาแล้วนะครับเนาะมาทางนี้ลูกมันก็จะเป็นกำพร้าพ่อกำพร้าแม่นะครับผมก็เลยเอาลูกมันมาอีกครับนี่แหละโอ้ยไม่โลกสวยนะครับเนาะนี่ครับผมโอ้ปลาลูกคอกครับมีลูกเล็กๆครับโอ้แดงจึ้งคืนครับ เนื้อหมูครับเนื้อหมู <laughs> บ่แม่นครับบ่แม่นน้อย ส่งหอดบานหอดนั่นบ่แม่นครับผมโอ้ยนอนเนื้อหมูโอ้บ่แม่นอีกแล้วอืม นี่ครับผม มึงเนี่ยโอ้ลูกแดงจึงครึ่งครับโอ้คือตัวอสุจิครับมึงเนี่ย โอ้มึงเนี่ยมึงเนี่ยแดงจึงครึ่งประมาณแต่ดากลิงครับผมเนี่ยโอ้ นี่นะครับเนาะหลังจากไปเยี่ยมไปยามแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะเห็นเบิ้งนะครับเนาะอันนี้จะเป็นแม่ปลาช่อนครับแม่มันแม่มันอีหลีอีหลอกระดอกกระเดียนะครับนี่เห็นบ่นี่ นี่ครับโอ้ตกคนหลัวอยู่ครับเมื่อคืนมันก็จอบเอาจอบเอาจอบซ้อมเบิ้งซ้อมเบิ้งครับพอตอนนั้นงวกไปปั๊บเห็นแต่ดำคือเหลือมันก็นำมาซ่านี่ครับเนาะไม่โรคสวยนะครับใส่กลางกระบาลแล้วครับเนาะ โอ้นี่ครับเนาะ โอเคนะครับเนาะก็จะอ่าขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับเนาะอ่าโอเคครับจะไปอืมมันไม่ได้แก้ของครับผมโอ้ยนะชีวิตนี้มันแย่ถ้าเราไม่ได้แก้ของครับผมต้องกลับไปแก้ครับผมนี่แหละ หลังจากนี้ผมก็จะอาอาบน้ำเอาท่าทำภารกิจของผมนะครับจะไปทำการทำงานต่อไปสวัสดีผีเลียหำครับผม